มันเร็ว มาเร็ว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 เอ้ยไปไหนกันมาไปไหนกันมาไปเลยเข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้านยืนเอาพ่อเรียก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 เอ้ย เร็ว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 เอาวิ่งวิ่งวิ่ง ไปเร็วไปเลยไปกินน้ำ หมดสภาพโอ้ยเนาะ พี่โถปล่อยแล้วเด้อ เอฟ ซี เด้อพี่นัทปล่อยพี่โถแล้ว ปล่อยแป๊บเดียวเดี๋ยวก็มาไปอึก่อน ไปแล้วเดินตามพ่อต่อยจะต่อยจะต่อยตูดเอ้ยเนาะ เดี๋ยวบ้านเสร็จแม่ปล่อย เออพี่โคกรู้เรื่องนะ เอฟ ซี เด้อ นั่น บอกว่าไม่ลงก็ไม่ลง บอกไม่แวะก็ไม่แวะนะลูกเนาะ นั่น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  นั่น ละไปเชื่ออ้าวพี่โคกค่อยนะโคกเอ้ยเสร็จแล้วยังลูก โถ่ย เดี๋ยวก็มา บอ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  stop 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 ไปเร็วๆไม่ต้องเลยไม่ต้องเลยโอ้ยไวจริงๆจะเล่น โอ้ย เอาละกองทราย ตายแล้ว เอฟ ซี กองทราย โอ้ย แสบจริงๆ แต่ละองค์ ขอขอทอทอ เอาแม่มาเร็วๆมาเร็วๆนู่นพี่โถอยู่นู่น เอฟ ซี วิ่งเล่นอยู่ มาเร็วๆไล่จับนกมานี่มานี่ไม่ไปนู่น ไอพี่โถไปนู่นแล้วเรียกพี่โถเร็ว โถ แต่ก็ปล่อยพี่โถเนาะ นะคะ มาเร็วๆโถนู่นนู่นอยู่นู่น ไม่ไปนอกนะ นู่นวิ่งนู่น เดี๋ยวก็มา ไอพี่โถไปนู่นแล้ว เรียกพี่โถดิไอ โถ มาแล้วมาแล้ว มาเข้าบ้าน นู่นไปเล่นอยู่นู่น เร็ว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 กุ๊ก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 นั่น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 ไปถนนแล้วไอ้ อ่ะดูที่จะกลับไหม แต่เมื่อวานก็ไปอย่างเงี้ย เอฟ ซี เดี๋ยวก็มา ไปสำรวจ โอ้โหไอ้ไปเล่นน้ำ โถ เร็ว ไปแล้ว ไอ้พี่โถไปนู่นแล้วไปถนนใหญ่แล้วไปดูดิ เดี๋ยวเข้าหมู่บ้าน ไปไปดูเขาหน่อยเดี๋ยวมันเข้าหมู่บ้าน จะมาไหม มันไปนู่นแล้วนะ ไอ้ว่าพี่โถมาไหม ไปสำรวจสิ ฮะ ไปสำรวจ
เออโค้งๆกันข้าวตัวโค้งๆอยู่นี่
อีหยังโค้งโค้ง
สร้างนี่แหละครับจัง
แบบนี้เนี่ยต้องได้สร้างเฮ็ดบ่
เนี่ยเหรอ
ไปซื้อสำเร็จแบบนี้ไม่มีบ่
บ่มีแล้ว
ไม่มีให้เขาเฮ็ดมา
อืม
ไผสิไปซื้อ
อืมให้เขาเฮ็ดให้
มันเฮ็ดมันก็สิกาข่าวเฮาบ่ถือคือเก่าแล้ว
นู่นไอ้วิ่งอยู่บนถนนนู่นน่ะ
บ่
โค้งใส่
เขาเขาบ่รีดไว้เลย
แม่น
อืม เขาจะมีเครื่องดัดเขาลุง
นั่นแหละ
นู่น เอฟ ซี เห็นไหมไอ้อยู่ตรงต้นมะม่วงเห็นบ่น่ะมาแล้ว
เพื่อนไปสำรวจเพื่อนไปแล้วไม่ไปไหนแล้ว
มาแล้ว
ถ้าไปก็ไปตั้งแต่วันแรกที่หลุดแล้ว
<laughs> ใช่ งั้นปล่อยเลยเนาะ ปล่อยพี่โถไปดีสละ
เพื่อนจะไปไหนมั่ง
เออ เอาแค่นี้ก่อนเด้อ